เออ
โอ้กูโดนเตะไอ้เหี้ยสวยแล้วกูสตันกูสตัน
เย็นมา
เอาระเบิดไปทุบมันเลยไหม
ลองถีบ
มันจะตายได้ยังเนี่ย
ขวด
เชี่ยเตะอยู่
ลบลบลบตรงไหน
ลบลบลบเฮ้ยผีล่องหนผีล่องหน
โอ้ยเย็นแม่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจับได้ป่ะไม่
เออ จับกูเออ โอ้ยแม่งลากกูขึ้นเตียงเลย
เอารถไปไหมเนี่ย
เออไม่ต้อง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 
ไม่ต้องไม่ต้อง โยกู
โอเรโนโอเรโน
ระวังลบนะระวังลบนะ
โดนกิโอเตโดฟามิงเกลเฮ้ย
เออด้านหน้าด้านหน้าอินวิสคน
นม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 
ไอ้กูจัดการเองกูดันมันได้เพื่อน เฮ้ยกูขังมันอยู่บนรถไอ้เหี้ย กูขังมันอยู่บนรถ
เฮ้ยมันหลุดแล้วไป
ไปเหี้ยกูไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะไรมึงรีบเรียกกูอ่ะมีอะไร
โวยวายเลย
น้ำล้างหน้าแอคชั่นฮอลเนี่ย
โอ้ยสัตว์
โอ้ย
อย่า
โอ้โหยึดแม่
ไม่มีใครตายฮะบอกกูทีไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่มีใครตายใช่ไหม
กูว่าข้างบนมีทีวี ข้างหลังมีของด้วยนะเห็นไหมน่ะ
ไอ้โดมกูจะมึงโยนเหว นี่กูเรามีปัญหากับมันบ่อยแล้ว นั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราอยู่เงียบๆของเราดีกว่า
อีกาไอเอ็น
ไอตาหลังเข้า
ซีหมดแล้ว
ไอตาหลังเข้าไอตาฆ่ามึงเพื่อนฆ่ามึงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
อ้าวเหี้ยอ้าว
อ่ะ
โอ้ โอ้ มิโอ 僕の中に
แปลอุ๊ย
กระทะอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ไอโดมา
ไม่ใช่กูอยู่แม็ก
แม็กตายเนี่ย
เออไม่รู้แล้ว
ดูนักล่าสุดดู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 นักล่าสุดดูนักล่า
ซุ่มโกคู
นี่นักล่าอสูร
สุดกู
โอ้โห
โอ้
<laughs>
ย
นี่ ไปดิไปดิไปไปดิไปดิ
ไม่มีเหี้ยตี
เขาห่วง
เอ้ยของหาของ โอ้โหกูโดนกู เฮ้ยกูโดนตีกูตาย
ทางตัน ทางตันทางตันกลับมาสู้ด้านนี้ มันหม่งไม่ได้ อะไรเต็ม
นี่ไงไอ้ควายไอ้โง่จะมาสู้อะไรพวกกูวะ
โอ้โห โอ้โหโดนดาวแค่นี้ เฮ้ยจะปิดไว้อะ
ลูกข้าคือความ โอเคดู เฮ้ย โยนให้มันโยนให้มันอีกดิ
ใครตายใครเกิดมาตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม็กวะ
ใครเกิดมาตายอ่ะ
ตีมัน
เฮ้ยเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โห
กูตาย
โอ๊ยโอ้โหโอ้โห้โอ้โห
ไอ้ห่าเอ ย โอ้โหมันต้องเลนอ่ะมันต้องเล่นเลนอย่างเดียววะ
เล่นเราเหลือ 20 เลย20เลย
เอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดโมโหเป็ดเป็ดเป็ดเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมีของซ้ายมีของ โอ้
What the fuck
ห้องน้ำไปได้ห้องน้ำอยู่ข้างบนบันไดเดินไปให้สุดเดินไปสุดสุดเลย
ได้เลย ไอ้เหี้ยเป็ดโม
โอเคโอเคโอเคเสียเลือดที
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดน ไอ้เหี้ยตัวยก
โอ้โห
ชิบหายแล้วโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยกระบอก
มึงรอดอยู่ปะน่ะ
เรียบร้อยอ่ะ50เหลือ15ได้ก่อน
เอ้ย
ข้าวดีไหนก็
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ตาลไอ้ตาลกูโดนเพื่อน เออ
มันเดือนปะไอ้นี่มันเดือน
เฮ้ย นักล่าศูนย์
อุ้ยของกู
โอ้ยของ
นักล่าศูนย์
แค่มึง เราซีซีเราซีซี
นักล่าศูนย์
เย
สวยสวย่ได้เงินได้เงิน
กระทะพังไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้แม็ก
<laughs> มันเกิดขึ้นเร็วมากท่าน
ไอ้แม็กตายแล้ว ตายแล้วมันเสีย
ผมตามไม่ทัน
ไอ้เหี้ยดวงตาแม่งมองกู
ทำไม กูไป
คือถ้าเกิดมันมองกูปุ๊บมันจะหายไปเหรอ
ไอ้เหี้ย
แย่แล้ว เฮ้ย <laughs> stealthy ว่ะ โย่
อะไรวะอะไรมาถึงนี่
เชี่ยแรมเยอะนะเนี่ยเครื่องเนี้ยทำไปเล่นไปโอ้
What the fuck
โหแรมกี่อันอะ
เข้าไง
แล้ว3-4 อันไอ้เหี้ย3 อัน
What the fuck
เอ๊ะมึงเขียนให้กูหน่อยค่อยๆเขียน
ยกไปไหม
เดี๋ยวไปหา
ลองไปฝั่งนี้ปะ วะ
เฮดแมนคืออะไรวะ
เห็นแบบนั่นคือไอ้เหี้ยนั่นแกแหละเพื่อน บายบาย let's go man ไอ้เฮ้ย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 กูทำอะไรอะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมันทำไอ้เหี้ยอะไรสัส โอ้
กล้วย เออ
โอเคจะเป็นอะไร
เออไอ้เหี้ยนี่แม่งรักไก่นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาไปโยนโยนให้ผีดีกว่า
อ๋อ what the fuck
โยน เฮ้ย
โอ้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่หลังไอ้เหี้ย
นี่ไงดูนี่
ไอ้เหี้ยเอาวะ
เอาเรื่องว่ะ
เด็ดแม่
เฮ้ยได้ปะ
ได้เลย เกือบไอ้เหี้ย โอ้ จำได้
เออเฮ้ย ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นดิยกขึ้นดิ
มันกระโดดไอ้ถังน้ำสีเขียวจะขึ้นไปเอาของ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
โอ๊ยว่า <laughs> โดนชนแรงเกิน
อ๋อ
<laughs> ชนแรง
อ๋อ อ๋อกูขอโทษ ไอ้เอา my bad แกง
<laughs>
มันมีหลุมนะ
ให้กูดูดีกว่า <laughs> Bro,
เอ้ย
I need to get this footage, bro.
เอา
พอพอพอโดนพอ
เย็ดแม่เฮีย
เฮ้ย
ไม่ได้คุยละ
เออหันหน้าลงซ่วมนะไอ้เหี้ยอ้วกซะ
ว่า
โอ้ยเหี้ย โยนมัน โยนมัน
ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยดูเรียน
ตายซะเหี้ย กูไม่แคร์เหี้ยทั้งนั้นเลยสัตว์
ตีมันเลย
โอ้ยเฮีย
ตีกูตีหมดอ่ะ ตีไอ้แม็กที่ไหนวะแม็กไอ้นี่แม็กตี ไอ้มันบินได้สัตว์มันมีความ
เฮียเริ่มสางเลย นี่กู what the fuck.